อเน้นๆละกัน ท่านผู้ชม และจังหวะนี้ผมขอเน้นๆละกันนะครับผมมาดู เอาละนะครับผม ยังไงครับคุณดู บึ้ม คูณเท่าไหร่วะเนี่ย ยาคูณสี่ครับผมโอ้โห หวานเจี๊ยบ โอ้ โอเคครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับผมท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับผมมาดูบักหยองพาปั่นนะฮะเอาวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมโทเทมนั่นเองนะครับผมคนดูนะฮะก็ ตัวนกที่บาทนะครับผมดูมาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็ไปลุยกันเลยละกันนะครับผมดูแลจังหวะนี้ จังหวะนี้ จ่ายไปบอกก่อนสองบาทนะครับผมโอ้ยวุ้ย ฟีเจอร์วายคู่นะครับผมดอกนี้ยังไงได้หลุนดิ คุณเท่าไหร่ก็ดู อ่ะปุ๊บจับปั๊บจับปั๊บโอเคครับผมสวย คุณสิบห้าได้ไง โอ้ คุณห้าคูณสามเกมบั๊กบนหนีคุณดูฮัลโหล งง อะไรครับเนี่ย โอ้โห แต่ก็ไม่เป็นไรนี่ครับผมเราได้กำไรโคตรไวเลยนะครับผม ของแท้ของแท้เอาเฮ้ยมาอีกแล้วฮัลโหล อะไรครับเนี่ยคุณดูเอาอี เชิบ เชิบ อ้าวแล้วคูณเท่าไหร่ คูณสิบ ฮะ งง เอา ได้ไงคุณดู เกินไปหรือเปล่า อันนี้มันเกินไปหรือเปล่าครับผม โอ้โห มาแบบรัวๆกันเลยทีนี้ โอ้โหของจริงไม่ติงนางแน่นอน <laughs> โอ้โห ก็มาดิครับท่านผู้ชม เน้นๆกันไปละกันนะครับผม ไปเพิ่มเบ็ดหน่อยละกันนะครับผมเบ็ดสิบบาทไปเลยนะครับผมตาแตกรัวขนาดนี้ ไม่รู้ว่าปรับเบ็ดแล้วจะได้หรือเปล่านะ <laughs> มา ยังไงนะครับคนดู โบบาไปนะครับผม เอาละนะครับผมท่านผู้ชมโบบาไปนะครับผม โบบากันไปนะครับผมมาดู เอาละนะครับผมมาดูโอ้โห เอาละนะครับผมมาดูโอ้โห โบบาไปนะครับผมมาดู โบบากันไปนะครับผมมาดู โบบากันไปนะครับผมดูโบบากันไปนะครับผมมาดู ก็มาดิครับผมท่านผู้ชม และจังหวะนี้ยังไงเว้ย ฟีเจอร์คู่อีกแล้ว คุณเท่าไหร่ คุณเท่าไหร่ เฮีย อ๋อ ท่านผู้ชม มาอีกแล้วงงแต่ผมงงตัวคูณเกมมันบั๊กป่ะนี่ เอา งงงงไปดิงงไปไก่ตาแตกไปเลิกเลยกู <laughs> อะไรครับเนี่ยแต่อะไรที่ได้แบบทำให้ได้กำไรผมก็เอาหมดนะถือว่าเราได้ฟรีนะอืม มาชิวๆครับบอกไว้เลยตรงนี้ ชิวๆครับบอกไว้เลยตรงนี้ยี่สิบแปดบาท สวยอย่างนั้นแหละเพื่อน มาเลยครับผมขอเน้นๆละกัน ท่านผู้ชม และจังหวะนี้ผมขอเน้นๆละกันนะครับผมมาดู เอาละนะครับผม ยังไงครับคุณดู บึ้มคูณเท่าไหร่วะเนี่ย ยาคูณสี่ครับผมโอ้โห หวานเจี๊ยบ โอ้โห มาอีกแล้วกำลงกำไรผม สวดยอดเลยเนี่ยครับผมมาดูของแท้จัดเลยเนี่ยครับผม โอ้โหเท่าไหร่หนึ่งพันเจ็ดร้อย มาดิ ก็มาดิครับผม เว้ย เอาไปครับผมคนดู คนดู โอ้โห เน้นๆครับดอกนี้ บึดจำบึดจำบึดจำบึดโคตรสวยคนดู แปดร้อยห้าสิบห้าบาทเลยครับผมมา <laughs> สี่บาท โอ้โหแล้วดอกนี้จ่ายน้อยเกิน ขอเน้นๆได้ปะเดี๋ยวจะเลิกแล้วคุณดู เดี๋ยวจะพอแล้วนะ กำไรเน้นเยอะแล้วแบบว่าเยอะแล้ว โอ้โหขนลุกกันเลยทีเดียว สี่พัน กว่าบาททุนหกสิบบาทนะ มาปิดท้ายกันไปแล้วกันนะครับผมสิบสองบาทนะครับผมก็โอเคเลยแล้วกันนะครับผมใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยสำหรับวันนี้ก็ พอเลยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ